เยียวยาเกษตรกร เกษตรกรผู้ที่แจ้งบัญชีใหม่ ธกส.ระบุวันโอนแล้ว กลุ่มอุทธรณ์เกือบ สองแสน ราย เหลือรอพิจารณาอีก หนึ่งหมื่น ราย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าว คลิปนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกร จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้รับเงินไปแล้วทั้งในงวดที่หนึ่งและงวดที่สองด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ที่สำคัญสองใจกระจายข่าวลงคลิปใหม่ๆทุกวันหากพี่ๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกร สามารถกดแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ธกส.เผยว่าเตรียมโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้เกษตรกรที่แจ้งเลขบัญชีใหม่ ดีเดย์ แปด กรกฎาคมนี้ ความคืบหน้าเยียวยาเกษตรกรยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งกลุ่มตกหล่น กลุ่มอุทธรณ์ ธกส.พร้อมจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่แจ้งเลขบัญชีใหม่แล้วล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธกส.เปิดเผยว่าในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้จะมีการโอนเงินเพิ่มเติมให้แก่เกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีมาให้ใหม่ รวมถึงที่ผ่านการตรวจสอบทั้งสถานะและการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ของกระทรวงเกษตรแล้ว ทั้งนี้ยังมีรายชื่อที่ธกส.ไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีก หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายเนื่องจากเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีรับโอนเงิน ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์ บัญชีถูกอายัดและบัญชีไม่เคลื่อนไหว ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิการโอนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน ธกส เอ-Mobile หรือผ่านบริการ เอส เอ็ม เอส Alert ซึ่งก็คือการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส สามารถสมัครใช้บริการได้ที่สาขาค่ะ ส่วนกลุ่มอุทธรณ์ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตรวจสอบจำนวนผู้อุทธรณ์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง ราย กระทรวงเกษตรได้ตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อนของผู้อุทธรณ์แล้ว พบว่าคงเหลือจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสาม ราย อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสามโดยไม่ซ้ำเลขบัตรประชาชน ซึ่งได้จำแนกสถานะของผลการอุทธรณ์ออกเป็น สาม กลุ่มนั้น เมื่อวันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม หกสาม นายอานันท์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเปิดเผยว่า คณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ได้เร่งพิจารณาข้ออุทธรณ์ของเกษตรกรที่มีประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น รายนั้น ปรากฏว่าหลังตรวจสอบรายชื่อเกษตรกร พบว่ามีเกษตรกรเข้าหลักเกณฑ์อยู่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ซึ่งได้ส่งรายชื่อให้ธกส.ได้โอนเงินเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์อีก หนึ่งแส ห้าพันสี่ร้อยสี่ ราย เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาไปแล้ว ดังนั้นคงเหลือเยียวยาเกษตรกรที่รอผลการพิจารณาอีก หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสี่ ราย คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ สาม ทางธกส.จะโอนให้ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกร เกษตรกรผู้ที่แจ้งบัญชีใหม่ธกส.ระบุวันโอนคือวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ และยังคงเหลือกลุ่มอุทธรณ์ที่รอผลการพิจารณาอีก หนึ่งหมื่น ราย ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทางช่องด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ